สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเรื่อง อกหักนะคะ นี่เลยถ้าใครอยากดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
สิทธิ์ไม่มีตังค์
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะไปกันดีนะคะ
ใช่เมื่อกี้มันบอกเขาจะมีให้ไหมล่ะเชียร์
เฮ้ย
เชียร์ของขึ้นมากเลยนะ
แล้วก็กอดพี่อยู่แล้วนะ เธอก็ไม่ให้
ไอ้เนี่ยไอ้อะไรวะไอ้โมมีนา
เฮ้ยเดี๋ยวจัดให้นะ
เออ ใช่นะอีกคนนึง
งั้นคอยดูนะ
ทุกคน
ฝากไว้ก่อนเถอะไออ่อยไออ่อนเว้ย
คือป่านนี้เขานั่งร้องไห้กันแล้วล่ะดูแล้วอ่ะ
หลังเลิกเรียน คุณขึ้นได้แล้ว
ยิ่งมาพูดอย่างนี้นะ
เพื่อนไปกันหมดแล้ว ค่ะ
ไปใครแล้ว
ผลประโยชน์เขาว่าเขา
ไป
เดี๋ยว
เต็มอ่ะ
ไหนบอกว่าเธอไปบอลเล่ไง
พวกมึงจะมาแล้วของผลประโยชน์กู
เออผลประโยชน์ที่เขา
จะขอแบ่ง
ไปก่อน งั้นเธอไปบอลเล่คนไหนอยากจะบอลเล่หนูค่ะ รอนะ ค่ะ ถ้าใครไม่ไปนะ
เน้นคุณแม่ไม่ได้นะเดี๋ยวคุณแม่
เธอจะบอลเล่ไหม
คือแบบบล็อกไว้แล้วอ่ะ
ไม่ค่ะ ถ้าไม่ งั้นคุณนั่งนะ
ประมาณว่าเลิกได้แล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ เธอจะไปบอลเล่ไหมไปค่ะ
คนที่แบบนั่นมาเต็มเลยนะเนี่ยหนิงอ่ะหนิงแบบ
งั้นเธอก็เปลี่ยนชุดเลย ค่ะงั้นเดี๋ยวเอากระเป๋านี้
ถามคุณแม่
มาให้ผมนะค่ะ
คุณแม่ทำไม ไฟแค่ลูกแค่นี้เองเหรอ
อ่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ งั้นเดี๋ยวผมถือสองอันเลย ค่ะ ดูคนนี้นะ ค่ะ
ใช่เหรอ
งั้นคุณรอนะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวผมดูนะ
ที่ว่าเงินในกระเป๋ามากกว่า
ค่ะดูที่ผู้หญิง ดูที่ คนนี้อ่ะ สอนเก่งนะ งั้นคุณไปเลย งั้นเดี๋ยวผมไป
ก็ได้
งั้นเดี๋ยวดูค่ะ กว่า โอ้ได้สนุกมากเลย
เพราะปกติไม่มีตังค์จ้ะ
คุณ งั้นคุณไปกับผมนะ ไปกินอาหารกัน
เหนื่อย
เดี๋ยว
ได้
ผม
ได้เงินมาพอสมควรแล้วก็เลยแบบ
เดี๋ยวเป็นเพื่อนกันค่ะ
หยุด เรื่องนี้แล้วมั้งเนาะ ปิดปากถ้ามีเงินค่าปิดปากเยอะแล้ว
ตรงนี้นะค่ะ เดี๋ยวผมก่อน นะ ค่ะ งั้นผมเป็นเพื่อนให้ค่ะ ค่ะไปดีกว่า อ้าวที่รักของหนูหายไปไหนน่ะ ที่รัก ที่รักอยู่ไหน ที่รัก ฮะ ฮะ
ยิ่งกว่าอีกระติกอีก
นี่มันกดกับเพื่อนเราเหรอ
อีกระติกดูซ้อไปเลยอ่ะ
ฮะ งั้นไปคุยกันแล้ว ไปก่อน ฉันหัดเชี่ยวเฉยเลย นี่คุณเอากระเป๋าหนูมานะ ก็ได้ อยู่กับหนูเถอะไม่ ฉันต้องอยู่กับเพื่อนฉัน เนี่ย โอ้ย ฉันอกหักแล้วฉันอกหัก
กลายเป็นคนที่ติดตามข่าวต้องกลายเป็นหมาหมดเลยนะเนี่ย ใช่หมาทั้งประเทศ
อกหัก อกหักได้ไงอ่ะ ฉันอกหักแล้ว คุณ งั้นเดี๋ยวหนูไปเข้าห้องน้ำนะ ฉันปวด ขี้มากเลยอ่ะ งั้นก็บายดีครับค่ะ ฮ่าเจอดีแน่ ฮ่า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  จะได้พัก แล้ว จะได้พักแล้ว เจอดีแน่ ถึงละ นี่ งั้น จะดูนะ ดีแน่โอ้ยดีแน่อ้าย
เหมือนแม่เนี่ยหิวเงินอะ
ฮ่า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  ฮ่าทำไมเพื่อนยังไม่ไหนเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันฮ่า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 เฮ้ยนี่มันเสียงเพื่อนผมนี่ งั้นเดี๋ยวไปดูก่อน
ไอ้ต้นหอมบอกว่า
เฮ้ยนี่เธอทำอะไรเนี่ยอ้าย
กินอาหารเม็ดแล้วก็แยกย้ายไปพักผ่อนได้ละ
ที่รักของผม อ้ายนี่เธอทำอะไรเนี่ย งั้นเดี๋ยว เลิกเดี๋ยวแตะกันเลย ยังจะมาหัวเราะอีก ฆ่าเลย ดีแน่โอ้ยเอื้อ
แค่เขายุงหอนเลย
นี่ที่รักผม นี่ผมโทรก่อน โทรแจ้งพยาบาล ฮัลโหลครับคุณพยาบาลใช่ไหมครับ
ด่านี่โกรธใครมาเนี่ย
ใช่ครับมีหรือเปล่าครับ
อยู่ๆกัน เลยแบบกูผิดอะไร
พอดีว่ามีเพื่อนหัก
อะไรอย่างเงี้ย
ที่รักผม อยู่หน้า ชั้นสองนะครับ
พี่ว่านะคือแบบเหมือนกับ คือเขาตกลงกันว่าคุณแม่จะได้เงินเท่านี้แต่คุณแม่ต้องให้แบบทุกคนงดให้ข่าวอะไรอย่างเงี้ย
เธออยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ โรงเรียนนะคะ
คือจะใครจะพูดอะไรห้ามพูด
เอ้ยไม่ใช่โรงเรียนนะครับ
เออประมาณเนี้ย
ต้องมาถามฉันก่อน
ใกล้ๆกับห้องสมุดนะครับ
เออประมาณเนี้ยเพราะว่า
คือนึ กคำพูดแล้วก็สีหน้าออกไอ้ก็กริยาท่าทางที่จะพูดคำนี้ออกมา
ไปที่ชั้นสองที่เป็นห้องสมุดนะครับ ครับเดี๋ยวผมกำลังไปครับ
คืออะไรวะ
นี่ตอนแรกก็ดูแรกพี่ดูตอนแรกๆดูคุณ
ครับ
หวานอ่ะอันนี้ให้
งั้นหยิบหาหมด
ยังมีคลิปต่อได้นะ
ไปถามก่อน
แต่อันนี้คืออะไรแค่ล้านหนึ่งจะให้ลูกเขา
เฮ้ย คุณ อะไร วันนี้มีข่าววันนี้มีคนตายมา
ยังจะไม่ให้เลยเนี่ย
เหรอคะ งั้นเดี๋ยวผมขับให้ค่ะ
ไม่ตอนแรกอ่ะก็คือ
งั้นเธอตามมาเลยครับ
ก็ไม่ไอ้กติกก็เลยพามากับลูกมันไงอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่กลายว่าตอนนี้มันไม่ยอมหมดเลย
ไปก่อนดีกว่า
คุณแม่จะเก็บทุกบาท
เดี๋ยวไปก่อน ถึงละ งั้นเดี๋ยวไปดีกว่า
มีไอติมกินอะไปกินสิ มีไอติมก็กินไป
ต้องดูโพสต์ของไอ้หนิงปณิตาคนนี้
ไปก่อน
มันออกตัวแรง
ห้องนี้เหรอครับ เฮ้ยนี่ไง คุณครับ อาการเป็นไงบ้างครับอ๋อคนนั้นน่ะเหรอผู้หญิงใช่ไหม ใช่ครับ อาการกำเริบอาการซ้ำ อาการโคม่าค่ะเอ้ยไม่ใช่อาการโคม่าครับ ครับงั้นเดี๋ยวผมช่วยให้ ครับงั้นคุณรอครับครับ ฉันหิวหนูจัดการให้ค่ะครับ ถึงละหมอดูค่ะงั้นเดี๋ยวคุณไปนั่งก่อนนะคะครับรักษาให้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครอยากดูนะคะอย่าลืมบอกนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ
แม่เขาบัวโทรมาบอกป้ามาเร็ว
บ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ
พี่ก็อ่าโอเคเพราะ
จุ๊บ